สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเรียนรู้เรื่องทะเบียนเช็ครับกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เข้าไปที่เมนูการเงิน หลังจากนั้นเลือกธนาคาร และเลือกทะเบียนเช็ครับ แล้วกดเปิดแฟ้มข้อมูลใหม่ สามารถกำหนดแผนก วันที่เช็ค วันที่รับเช็ค เลขที่เช็ค เช็คธนาคาร เช็คสาขา รหัสลูกค้า จำนวนเงิน ผู้สั่งจ่าย หมายเหตุ และอื่นๆ ได้ตามที่ลงรายการ จากนั้นกดบันทึกตรงมุมบน ก็จะเป็นการบันทึกทะเบียนเช็ครับค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปการสอนเรานะคะ แล้วไปเจอกันคลิปใหม่ค่ะ